เด้อทุกคนเดินมาดำน้ำใส่ไฟแน่ให้ใหญ่กระโดน สบายดีทุกคนวันนี้แนนกันอยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าวันนี้ น้ำเต็มให้หน้าเลยทุกคนฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะเดี๋ยวสิไปคาดหน้าเปลี่ยนสาวเตยก่อน โอ้สาวเตยเปลี่ยนโอ้ยสาวเตยเปลี่ยนสาวเตยอัน ไทยอันคาดหน้าอยู่เนาะ ไปไป ไปรีดน้ำน้ำเด็กน้อยก่อนเนาะ เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อย ตอนยังน้อยนะคะ ตอนยังน้อยก็แบบนั้นนะ โอ้ยแข็งแข็ง
ตายห้านะไอ้ตากิน เล็ก ตายว่าเป็ดอ่ะ ตายเป็นยัง มึงให้เกินบ่ได้นี่
รอดอยู่วะ มันแข็งมันก็รอดวะมันมา
แล้วมันแข็ง
รับรองแม่ตู้ได้ดำหน้าแข็งแน่นอน
ว้าวเด้อดำนะแข็งอะดำผู้เดียวเลย มันบ่ลงเลยฮัน
เราแม่คาดหน้าครั้งแรกนี้
เออมัดมันหลายนี่มัดมัน อยู่กับสองอยู่กับสองอยู่
มื้อนี้เขาเป็นหัวหน้าเพื่อนวันนี้เขาคุมงานวันนี้
อยู่กับสองอยู่
เพิ่นคุมเฮาแล้วตอนนั้น
อยู่กับสองโตอยู่ อ่ะนี่นะมุกกองเนาะไปตื้อไปตู้
เอ้ย
มุกกอง
เอ้ย
เอาบุ เร็วมึงเร็วมึง เร็วมึงกล้องเร็วมึงกล้องเร็วมึงกล้อง
อย่างอันเนี้ย
จักไปคือหมาจักคือหยัง
เร็วมึงเร็วมึง
ทางต่อ
เร็วมึง
เออ ผูกเอาออกข้างนอกผูก อันนี้เบอร์ห้องผูกคาดอ่ะเออ ดำหน้าแข่งรถทัวร์ คือไปไกลแท้
<laughs> ดีดวะนี่ ไปแล้ว ต่อมานี่
สวยน้ำได้ต่อย
บ่มา
เฮ้ได้แล้ว ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า นี่นานุนานุ นานุ
นักขี้ตุ่มได้ชมเฮีย
ไปดำให้เด็กน้อยต่อไป
บ่มา ต่อมานี่
อ้าว โอ้ หอบเติบ หอบเติบหนึ่ง หากเคยคาดหน้าครั้งแรกในชีวิตแต่นี่ แต่ยังบ่เป็นไปได้เนาะ เคยแต่ถ่ายหุ่นได้บ่เคยคาดเคยถ่ายดำแต่เถื่อ
ผู้ทางนะผู้ลิ้น
ตู้แต่หาตอนยังเนาะ เนาะ
เก็บบอลให้มันงามๆมา
กระแยงทุกคนหอม
แย่งนะ
นี่นี่อ่ะตัวมันงามๆนี่
เพชรเก็บเอาแม่เขาถึงแย่งนะแม่
นี่
ไหน
นี่นี่นี่
โอ้เก่งมาสแกงหน่อไม้
ผักอีโต๊ะผักโต๊ะ เอ้า คอยบัดคนนะ บ่ทันเขาดอก
ตู้ไว้แต่แยงตู้ไปแล้วบ่ ดำหน้าต่อ
แม่ดำเข้าอันนี้ได้แม่
ของงานเหรอนะ
ดำแล้ว มามาดำทั้งเขาพี่
มาดามพี่เต้ย
มันสิเบิดบ่กาเขาโดนกิน
ตายวะ ทำงาน
เวลาก็ไม่สำคัญมียามเลยคิดเนี้ย เขาสองงานก็ ที่เขาเขียว
ต่อกัน
เพิ่นก็จะเข้ากองน้ำเลยนี่
จำสีดำ
อ่าเริ่มหอกคันนานี่ขึ้นมา
ป้าบมั่งอะไรฝนตกแล้วเพิ่นมั่ง
ใช่คือดึกคือดึก
ต่อ
ดีด
บอลกีดินไม่อยากพูดหรือไม่
ดีด
เออ
อะไร
เห็นว่าเขาดึกไปแล้วเพิ่นเฮ็ดว่าลบกระสุน
มาที่ที่ลงร่มเนาะมันกบ
ลูกกระสุนอีกแล้ว
บ่แม่นเพิ่นนี้ได้เพิ่นสิลบไว้มันชื่อเพิ่นได้ชื่อ
เนี่ยกีฬา
เออเพิ่นมันเซียน มันสิคาบบ่กล้าอยู่
ส่ง กีฬาส่งอันนี้มา
ต่อเอ้ย
อันนี้มันจะคาบกา คาบกาไปให้อันเพชรผมไป ไปลากคอเซอร์มา
วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งของโต
โอ้สองสองตัวเลย
อย่างเบอร์เมื่อวานนี่เด้
อย่างเวอร์ดิ
เด้อ
ผู้ลงมาจ้ะ
เด้อทุกคนเด้อมาดำน้ำใส่ไฟแน่ให้ใหญ่กระโดด ให้ใหญ่แท้
บอกกับมาดำนาไป ไป ลูกไปดำนาไปสิ
อ้าวหน้าเขามันอ่อนนึงวะสิ
น้ำอ่อนเนาะ ค่อยดำที่หรือดำห้างอันนี้ฮะ
บ่อยากดำทั้งนั้นก็มาดำทั้งพี่ก็ได้
งานไปเรียนงานลง
ห้างหรือที่ทุกคนค่อยดำ เพราะว่าค่อยดำธรรมดา
ฉันแหละ
บ่ห้างแล้วก็บ่ที่
ไปลกมาใส่ก๊กใส่ก๊กต่อว่าแบบนี้
ใจหมู่มันแหละ
ใจหมูมันเหรอ
ใส่ก๊กเป่ย
ไข่ให้น้อยนี่แหละไข่แล้วดำ
ใส่แล้วให้หน่อย
กลางยังอยู่วะ
อุดยักษาอะไรดำจังหมัก
ตาจะไหลอยู่แล้ว
แข่งกันบ่แข่งกันบ่
เมื่อวานนี้ลกจนเบิด
แข่งกันเด้อผู้หนึ่งอยู่แต่พุ่นผู้หนึ่งอยู่แต่พี่
เออ
ไผสิชนะบาดนี้
ไปชิชนะทุกคนเน้นนะรถ
เมนมาเด้อไผ่สิชนะ
ฝากเก็บให้ว่าบ่
ไปชนะ
เฮ็ดบุญเยื่อนอยู่ติ
เขาเพิ่นบอกว่าให้อันดำหน้าไปน้ำให้ห้องเพลงไปน้ำเพิ่นเอาค่ะ
พอไหม
จี้หอยแล้ว
จี้ห้อย
มีวันหอยจุกี้
<laughs> เก็บไปขายหมดแล้ว
เล็กน้อยสองคนนี่เก็บไปเพิ่นแล้ว
ขายบ่สิพัน
ห้องพี่เนาะมันเวลาดำหน้าแล้วมันเบื่อมันห้องเพลงบ่ได้ได้
งานคอยชนะนี่คอยไก่นะ
กินสบายเช้าหน้า
เปอร์เซ็นต์คอยชนะหลายเติบได้นี่ ร้อยพูดแล้ว
เออ ความโกงบ่มีเลยจักนี้ ไม่ได้โกงเลย ไม่ได้โกงเลย
ลูกเอาแม่ได้น้อยลูก
ป่าเล่นขึ้นวุ่น
เดี๋ยวดำหน้ากองก้นเด้อ
เออ
เฮ็ดดูเฮ็ดแนวใดบ่ดำนะกองกลนะ
เฮ็ดไปได้วะ
เดี๋ยวดำหน้ากองก้น
เฮ็ดไปนี่เด้
นอนดำเอาก็ได้
เด้
<laughs>
นั่งได้นะ
เอ้าใบกล่องก้นได้ ไม่ว่าเฮ็ดได้ก็ได้ใบกล่องก้น
ป่าคุณ
ตีลังกาดำรถ
พวกกับป่า
ปลาเวทด้วยตึกเอาแล้วป่า
เบิดมานี่ก็ตัว นี่สิบ่ละ โอ้ยมือถมนั่นอะไรนี่ มันโคตรเลยสิตก
มีแต่เอากลมาโชว์ใส่กองไปแม่
คนงามเลย
คนเป็นงาม
ขายคนนี้
แค่นี้
คือ
อืม ใช่เพิ่งเพิ่ง
ขายคนเป็นเชื่องเลย โคตรเลยโคตรเลยว่า
นี่ ไปชนะสาวเตยแล้ววันนั้นต่อมา คลิปนี้กสิขอตัวปิดสนีแล้วทุกคนเด้อ อย่าไปบางกล้องค่อยเออมา อันนี้เออเดี๋ยวพาเด้อ สำหรับคลิปนี้กสิขอจบสมีเด้อทุกคนขอตัวดำหน้าก่อนเนาะตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะเดี๋ยวมันสิแข็ง หน้าหน้าเป็นหน้าดินทรายเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนบ๊ายบายไปดีเจอกันคลิปหน้า งานต่อ
โอ้ยแม่จบลง ขึ้นแม่ขึ้นแม่ ควายน้อยสองตัว ควายน้อยสองตัวแม่ที่ตก
นั่นตึมลงอีกแล้ว
แม่แล้วมันดับให้เด้อเด้อ แม่แล้วดับให้เด้อดับมันดับ อย่าเด้ออย่า อย่าเลิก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 ให้น้ำมีน้ำไปมันดับนะมันดับให้รถ